สวัสดีค่ะ การบันทึกรายการค้าวันที่ 12 มกราคม สั่งซื้อ Honda Click จำนวน 2 คัน คันละ 40,000 บาท จากบริษัทเจริญมอเตอร์ 1999 จำกัด เข้าโปรแกรมเลยค่ะ คลิกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ คลิกใบสั่งซื้อ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่ม ช่องเลขที่ใส่ 0000001 วันที่ใส่ 12/01/58 ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก S-01 บริษัทเจริญมอเตอร์จำกัดค่ะ รายการสินค้าช่องตัว T ใส่ 1 นะคะ รหัสใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก Honda Click i นะคะ จำนวน 2 คันค่ะ คลิกปุ่มโอเค กด F10 บันทึกค่ะ เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ 12 มกราคม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ